เมื่อ sunka เปิดกล่องชุดคอสเพลย์สานฝัน fairy แฟร์ใจ วันนี้เรามากับการ์ตูนในวัยเด็ก วิ้งคลับบลูม fairy มังกร อันดับแรกเปิดกล่องออกมา เราจะเจอกับปีกนางฟ้า
บินไปหาผัว
อุ๊ย <laughs> อดเล่นมุกนี้ไม่ได้จริงๆ ปีกเป็นงานผ้าแก้ว เป็นโครงเหล็กดัดได้ สวยมากเลยนะ ต่อมาเป็นรองเท้ากันบ้าง เป็นงานหนังสีฟ้า เบอร์ สามสิบแปด อาจจะมีตำหนิตามการใช้งานบ้าง มาเข้าสู่ detail ชุดกันบ้าง อันนี้เป็นปลอกแขนสวยมากทุกคน เขาเรียกว่าผ้าอะไรอ่ะ ใช่ผ้าโฮโลแกรมปะ เอ๊ะหรือผ้าบัมกันนะ แต่ใดๆคือวิ้งแสบตามาก แต่ชุดก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ เสื้อคือเป็นกากเพชรสดใสสุดๆ วิ้งสมชื่อวิ้งคลับอะกระโปรงก็เป็นงานกากเพชรเหมือนกัน มีซับในในตัวด้วยนะคะ ไม่โป๊แน่นอน อันนี้เป็นกิ๊บติดผมมงกุฎอันน้อยน่ารัก สุดท้ายท้ายสุดวิกผมสีส้มร้อนแรงมาก finish character แต่งออกมาก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ให้คะแนนลุคนี้ sunka เท่าไหร่ดีคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ พิกัดเช่าชุดจากร้านนี้เลยจ้า